สวัสดีครับพบกับครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางชั้นเรียนนะครับผมชั้นเรียนหรือว่าห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะก็ถ้าใครอยากจะอยู่ในห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ชั้นเรียนเนี่ยต้องสมัครเรียนก่อนนะช่วงนี้ต้นเดือนมีนานะครับไม่ใช่ต้นเดือนกลางละอีก วันที่31มีนา2568นะก็มีการสอนนะครับสมัครยังไม่เต็มนะผมรับแค่10คนนะครับสมัครแค่2คนเองรุ่นนี้เหมือนจะน้อยนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับก่อนที่จะมีการสอนในวันจันทร์ที่31มีนาคมนะ โอเคนะครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม2917นะ2917ครูเอกตั้งชื่อว่าภาพที่ชัดเจนนะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับ จริงๆแล้ว ผู้ขอเนี่ยนะครับผู้ขอเนี่ยเขาขอมาเป็นเลขเรียงกันนั่นแหละแต่เขาอยากจะรู้ว่าตำแหน่งนี้ตำแหน่งเป็นไงแต่จริงแต่ถ้าเกิดว่าครูเอกรีวิวครูเอกจะรีวิวทั้งอยู่ด้านหน้าและอยู่ด้านหลังนะถ้าเป็น4ตัวนะเพราะนั้นก็จำเอานะครับ <laughs> ว่าอยู่ตรงไหนของเบอร์ตัวเองนะ โอเคพอตั้งชื่อว่าภาพที่ชัดเจนเนี่ยแน่นอนว่าครูเอกกำลังพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับว่าเขาเป็นคนมองภาพยังไงนะครับวิธีการคิดของเขายังไง นะครับอ่ะก่อนอื่นก็พูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะครับว่ากลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะเพื่อกลับไปดูย้อนหลังเผื่อใครที่เพิ่งมาติดตามอยากจะดูพื้นฐานก็ไปดูได้ที่เลขคู่2992 1991แล้วก็1771นะครับนี่คือเลข2ตัวเลข3ตัวก็ดูที่กลุ่ม192 291แล้วก็719917นะครับเวลาพิมพ์เพื่อจะให้หาง่ายๆนะพิมพ์เลขตรงๆเลยนั่นแหละแล้วก็ตามวรรคแล้วก็ตามด้วยครูเอกภาษาไทยนะครับจะเจอง่ายๆเลยนะครับขึ้นมาอ่ะโอเค นะครับ2917ภาพที่ชัดเจน พูดถึง4ตัวท้ายลงท้ายเลข7ครับเป็นเลขลงท้ายที่ไม่ค่อยมีใครชอบเท่าไหร่นักแต่ถ้าถามว่า มันมีข้อเด่นข้อด้อยอะไรยังไงนี่ เดี๋ยวมาฟังกันนะตัวตนคนเลข7นะครับจุดเด่นก็คือเป็นคนที่เปิดกว้างในทุกเรื่องนะอดทนมีความอดทนสูงเวลาจะศึกษาเรื่องราวในรายละเอียดเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ จริงจังตั้งใจนะครับถ้าจับต้องอะไรหรือว่า โฟกัสกับอะไรอยู่เนี่ยเขาเรียกได้ว่าทุกอนูขุมขน รู้ทุกเรื่อง ครบทุกด้านจะไม่เอาแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเล็กน้อยก็เอาภาพใหญ่ก็เอาหมดอะ ใช้เวลาในการตัดสินใจนานที่สุดในบรรดาเลข1ถึง9เลยนะครับตัดศูนย์ออกไปเพราะศูนย์มันคือทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ตัดศูนย์ออกไปนะนี่คือเลขที่คิดนานและคิดช้าที่สุด เอาบางทีผมเคยเจอคนเจ็ดท้ายหลายคนบางครั้งอ่ะเราถ้าเรารู้ธรรมชาติเขาเราจะทำใจไว้ส่วนหนึ่งว่าคนเนี้ยกว่าจะเข้าใจเนี่ยไม่บางทีเขาอาจจะเข้าใจแต่เขาอยากจะลึกซึ้งไงมันก็เลยนาน นานมากๆเขาอยากจะแบบต้องตอบทุกรายละเอียดในหัวก่อนถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ บางทีคนที่ อารมณ์เร็วๆแบบผมเนี่ยหรือว่าพวกเลขธาตุลมธาตุน้ำบางทีก็นั่นนะบางทีก็จะแบบรู้สึกแบบอะไรนักหนาเนี่ยเป็นอยู่แล้วคนที่จะคุยกับเลข7พอรู้เรื่องหน่อยนะก็เลข7เดียวกัน หรือเลข5หรือเลข1ก็ได้เพราะ1เป็นธาตุไฟแต่ว่า1มันจะมีความชัดเจนถ้าเลข1อ่ะถ้าต้องการถ้าฟิกจริงๆถ้าอยากจะได้อะไรชัดเจนชัดเจนเนี่ยเขาก็ตั้งใจเต็มที่เหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเป็นเรื่องเดียวกันนะ1กับ7ก็พอไปกันได้ แต่ถ้าแบบจะคุยแบบรู้เรื่องที่สุดก็คือเลข5คุยกับเลข7พอจะรู้เรื่องเพราะว่าแบบมันจะมีเหตุมีผลอะไร แต่เลข7เขาจะลึกกว่านะครับประมาณนี้แต่ถ้าเป็นเลขอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เราเถียงกันตลอด <laughs> เพราะคนหนึ่งเร็วคนหนึ่งช้าเนี่ยมันก็จะแบบนั่นกัน นะ นี่คนเลข7นะครับจุดเด่นส่วนจุดด้อยไม่ต้องบรรยายมั้งเพราะน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เป็นคนที่อารมณ์ร้อนช้าก็จริงแต่ถ้าร้อนมันร้อนนาน โกรธเกลียดใครหรือว่าทะเลาะอะไรใครนี่นานจำจนวันตายอ่ะ คือจำทุกรายละเอียดอ่ะถ้าทะเลาะกับใครนะหรือว่าโกรธใครนี่โกรธแบบ แทบจะไม่คืนดี คือตัดก็คือตัดจบก็คือจบนะครับก็ไม่กลับมาคุยกันอีก ยกเว้นแต่ว่ามันจะมีผลประโยชน์สูงมากจริงๆจนแบบ ไม่ได้คนนี้ปล่อยเขาถ้าเขาไม่ปล่อยผ่านนะโอเคอาจจะกลับมาคุยกันได้อีกทีซึ่งมันน้อยครับคนเลข7เนี่ยถ้าเขาโกรธหรือเขาไม่ชอบอะไรใครก็ตัดไปเลยนะครับประมาณนี้ ท้าย7นะ แล้วก็คิดเยอะ คิดเยอะสุดอะ <laughs> นะครับต่อไปแนวคิดเป็นเลข1แต่โชคดีนะ นอกจากเลข9ถ้าเกิดว่า ตามด้วย7ตำแหน่งต่อมาถ้าเป็นเลข9ผมว่าโอเคสุด เพราะ1เพราะ7เป็นคนขนาดนี้แหละสิ่งที่แนวคิดคุณมีคุณต้องแบบโฟล์มันออกมา9 7นี่คือดีสุดแต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าเป็น1ล่ะ ในตำแหน่งนี้อันนี้ผมให้ลองจากเลข9ถ้าทางลงท้ายนะ9 7 1 7ผมลองจากเลข9เพราะอะไร เพราะ1เขาเป็นตัวคนอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วเขาจะ แทนที่เขาจะแบบซ้ำไปซ้ำมาสมมติเป็น7 7นี่ผมว่าก็ไม่ไหวมันก็เยอะเกินแต่เท่านี้ว่ามัน1ตรงนี้แนวคิดเป็นเลข1คือเด็ดขาดฉับไวเฉียบคมก็คืออะไรที่เป็นเขาเขาจะบอกไปเลยว่ามันเป็นอย่างเงี้ย มันจะต้องเป็นแบบนี้ คือมันจะเร็วขึ้นน่ะ17นี่คือจะเร็วขึ้นจะไม่ได้ช้ามากถ้า77นี่ช้านานเลย57ก็ยังช้ากว่า17แต่17ด้วยความว่าแนวคิดเขาเป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะหลุดออกไปจากหัวเขาเนี่ย มันก็กลั่นกรองมาแล้วบางทีอาจจะคิดนานก็จริงแต่เวลาที่เขาจะเอาไปใช้จริงๆเนี่ยเขาจะหยิบมาเลยอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ สมมุติว่าเขามีอะไรของกันเป็น10อย่างเงี้ยมีของ10อย่างที่ต้องใช้เนี่ยเขาจะไปเขียนไว้ไง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือว่าทำรายละเอียดไว้หมดแล้ว พอบอกว่าจะใช้3ก็จะดึงขึ้นมาเลย นี่ความเป็น17แต่ถ้าเป็นเลขอื่นผมเปรียบเทียบกันนะเวลาจะคิดดึงแนวคิดอะไรไงถ้าเป็น57อย่างเงี้ย เขาจะแบ่งเป็นพวกบางทีก็ต้องมานั่งหา แต่ถ้าเป็น77เนี่ยไม่ได้แบ่งเลยเหมือนของกระจายเม็ดข้าวกระจาย <laughs> มันก็จะนานแต่ถ้าเป็น17คือเขาจะแบ่งปึ๊ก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 57ก็อาจจะง่ายขึ้นหน่อยแต่ว่าจะเป็นพรรคพวกภาพรวมใหญ่ๆแต่ถ้า17เนี่ยคือโอเคเรื่องนี้กับนี้นี่กับนี่นี่กับนี่มันทำให้เร็วขึ้นในการตัดสินใจ มีความชัดเจนมีความเด็ดขาด นะครับรายละเอียด ตัวเองเป็นคนรายละเอียดเยอะเพราะนั้นก็ต้องทำแบบนี้แหละมันจะได้จำง่าย นึกภาพคนที่แบบเขามีแพทเทิร์นในหัวในชีวิตอะ ว่าเสื้อตัวไหนวางตรงไหนมันจะได้ไม่งง นึกภาพออกไหมเขาจะเป็นคนอย่างนั้นเจ้าระเบียบพอสมควรเลยถ้า17เทียบกับ67อะ17เจ้าระเบียบกว่าเยอะ นะครับ การตัดสินใจก็เลยกึ่งเร็วกึ่งช้า คือถ้าเป็นเรื่องที่เขาถนัดอยู่แล้วนี่เร็วปุ๊บปุ๊บเลย แต่ถ้าไม่ถนัดเขาจะขอเวลาไปแล้วเขาก็จะบอกเวลาว่าใช้เวลาเท่านี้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 เพื่อตัดสินใจเรื่องนี้ เกิดรายละเอียดก็เยอะแต่ว่าเป็นคนชัดเจนขึ้นนะครับจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ นะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9ข้อดี ก็คือไอ้เรื่องยากๆหนักๆของเขาเนี่ยที่เขาคิดในหัวตลอดเวลาเนี่ย เวลาเขาถ่ายทอดเป็นไง รู้ว่าจะต้องทำยังไงแบบไหนให้คนเข้าใจได้เก่งเพราะฉะนั้นคนเนี้ยเวลาเอาภาพในหัวไปถ่ายทอดให้คนอื่นดูดี ดูดีมากทำได้ตลอดทำได้เรื่อยๆ นะประมาณว่าอ่ะอยากรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟัง แต่ต้องใช้รายละเอียดหน่อยนะรอฟังนิดนึง คือแบบ เวลาเขาสื่อสารกับใครมันมีความนอกจากจะชัดเจนแล้วเขาจะรู้ว่าควรจะคุยกับใครอะไรยังไง คือเขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังก็ได้ถ้าเป็นเบื้องหน้าเขาจะอธิบายให้คนเบื้องหน้าฟังก่อนว่าผมเป็นคนแบบนี้นะ ถ้าผมจะอธิบายต้องอย่างนี้งี้คุณต้องมีเวลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือทุกอย่างมันจะเป็นแบบ แพทเทิร์นของเขาก็จริงแต่เขาสามารถหาวิธีการที่จะอ่ะคุยกับคนประเภทนี้แบบนี้คุยกับคนประเภทนี้แบบนี้คุยกับคนประเภทนี้แบบนี้นะครับก็ จะดูดีขึ้นน่ะ แต่ถ้าถามว่าความเยอะยังเหมือนเดิมไหมก็ยังเยอะเหมือนเดิมเพราะลงท้ายเขา17 <laughs> นึกออกไหม นะครับแต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ วิธีการทำงานเขาเป็นเลข2เขาทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือถึงเขาจะเป็นคนแบบจริงๆจังๆอะไรมากหน่อยแต่เขารู้จักวิธีการ วางแนววางวิธีการทำงานเขาทำงานร่วมกับคน ที่แบบว่า จะต้องอธิบายจะต้องทำงานร่วมกันจะต้องมีรูปแบบขั้นตอนอะไรยังไงเขาอธิบายได้ ทำได้ถึงจะมีความเป็นตัวเองสูงก็ตามแต่เวลาทำงานร่วมกับคนอื่นที่เด็ดมันอยู่ที่วิธีการทำงานเป็นเลข2ไง พร้อมที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองมีปรับใช้กับคนที่ทำงานร่วมกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะถามรายละเอียดกับเขาเนี่ยคุณต้องปรับตัวเข้าหาเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่เป็น917นึกออกใช่ไหม แต่ถ้าเขาเอาตัวของเขาเองเพื่อควบคุมดูแลคนอื่นหรือว่าเป็นระบบที่เขาสร้างขึ้นจะถ่ายทอดยังไงเขาจะถ่ายทอดได้ดี ตัวเขาไปนำเสนอไม่เท่าไหร่แต่ถ้าตัวเราอยากจะให้เขาทำตามเนี่ย คุณต้องเข้าไปอยู่ในโลกของเขาก่อน เพราะเขาเยอะพอสมควร ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นคนคนเดียวไม่ต้องทำงานกับใครนู่นนี่นั่นผมว่าการหาลูกค้าหรือการหาวิธีการวางแผนอะไรของเขาเนี่ย พลาดยากครับทำงานอาจจะช้านิดนึงค่อยๆเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขากลัวความเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดมันพลาดเขากลัวมันจะยุ่งยากเขาก็เลยจะแบบยุ่งยากเริ่มต้นก่อนแล้วเดี๋ยว อนาคตค่อยไปว่ากันว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเซตแบบนี้แล้วมันยังพลาดอีกอันนี้ก็คงแบบไม่อยากให้เขาไม่อยากให้มันยุ่งยากไงเขาเลยเตรียมตัวอย่างดีก่อนที่จะเอางานนั้นไปทำ นะครับประมาณนี้นะถ้าเป็น4ตัวท้าย เยอะครับแต่ ทำได้ดีในเวลาทำงานเขาทำได้ดี นะครับถึงแม้จะเป็นคนคิดละเอียดก็ตาม นะโอเค คราวนี้บุคลิกภายนอก เขาเป็นคนที่ถึงเห็นทีแรกแวบแรกจะดูแบบ คนคนนี้น่าจะคุยได้นะแต่เวลาเข้าไปคุยจริงๆเนี่ย เขาเป็นคนพูดน้อย และพูดตรง ชัดเจน กินก็คือกินไม่กินก็คือไม่กินชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบคือเขาไม่ค่อย ไม่ใช่ว่าเขา โกหกไม่เป็นนะแต่เขารู้สึกว่าการที่แบบสื่อสารน่ะมันเสียเวลา ที่จะแบบว่าถึงแม้จะเป็นดูแบบนิ่งๆอะไรพวกเนี้ย แต่เวลาที่เขาเปิดรับใครเขาพูดตรงๆเลยอ่ะคุยมาวางคือไม่คือวางตัวเป็นตัวเองแบบชัดๆไม่ค่อยยุ่งกับใครก็คือเป็นคนไม่ยุ่งกับใครก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าคนที่สนิทกันหรือเป็นเพื่อนกันอันนี้คือพูดถึงสีตัวหน้านะ ที่เป็นเพื่อนกันได้เจอคนบุคลิกแบบเขาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะแบบ ตึงๆก็จริงแต่แบบถ้าเกิดสนิทกันแล้ว จะรู้เลยว่าเขา ชัดเจนอ่ะเป็นคนที่แบบหมายถึงบุคลิกวางตัวอย่างเงี้ย มันก็วางไปอย่างนั้นแหละ แต่มันเป็นคนที่แบบพูดตรงไปตรงมาไงมันเข้าใจมันคือเข้าสังคมอาจจะดูยากแต่ว่า ถ้าใครอยู่ด้วยกันจนชิน มันเหมือนกับแบบเพื่อนที่เลือกไม่ได้สมมุติว่าเขาเป็นเพื่อนที่เลือกไม่ได้อยู่ในห้องมาแล้วไม่รู้มันมาจากที่ไหนก็ตาม อาจจะเข้ากับคนยาก ในบุคลิกแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าสนิทกันถ้าเกิดว่าเลขท้ายเป็นเลขที่เป็นเลขแต่ข้างหน้ามันหน้าตึงๆแบบเนี้ยแต่ผมว่าก็คือก็ดีนะมันเป็นคนที่แบบพูดตรงๆดิ วางตัวธรรมดาดิไม่แย่งซีนเราอะ แต่ถ้าใครได้แบบว่าอยากจะให้มันเฮ้ย ทำไมนายไม่อย่างนั้นทำไมไม่แต่งตัวแบบนี้ ไปยุ่งกับเขาเลย <laughs> เขาไม่นั่นอยู่แล้วเขามีความมั่นใจในแบบของเขาแต่งในแบบของเขานะครับมันอาจจะดูบุคลิกอาจจะดูตึงๆนะครับอาจจะไม่ใช่แบบ สายดึงดูดอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่า ถ้าคุณต้องการความน่าเชื่อถือเหมือนโตไปแล้วนะเหมือนถึงโตไปแล้วถ้าคุณต้องการความน่าเชื่อถือคุณรู้ว่าจะเข้าไปที่นี่จะมีพนักงานคนไหนตอบคำถามแบบนี้นี่นี่นี่ได้ คุณ2917นี่ครับ จะตอบคุณได้คุณจะวิ่งมาหาเขาก่อนเลยเนี่ยวางตัวดีน่าเชื่อถือ ดูมีภูมิมีความรู้พูดชัดเจนตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม อยากได้บริการแบบตึ้ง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 แต่อาจจะดู พูดจาตรงๆนะอาจจะไม่ได้แบบนุ่มนวลเท่าไหร่ ถ้าชอบสไตล์แบบนี้นะ ก็ตอบโจทย์อ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อมาเนื่องจากว่า กลุ่มเนี้ยมันเป็นเลขของไม่ได้โดดเด่นในการหาเท่าไหร่ แต่มันจะไปโดดเด่นเรื่องของวิธีการบริหารจัดการ ใช้อะไรไม่ใช้อะไรเหมือนเป็นมนุษย์รายรับรายจ่ายนึกออกใช่ไหมเขาจะจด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  เพราะนั้นวิธีการบริหารจัดการดีครับแต่การเงินอาจจะได้มาจากการขยันทำงานตั้งใจทำงานวางแผนดีๆอะไรพวกนี้เขาจะชอบใช้อะไรไม่ใช้อะไรเขาจะวางแผนของต้องทำไง นะครับก็เป็นคนรายละเอียดเยอะเพราะนั้นเรื่องหาไม่เท่าไหร่เต็ม10ให้สัก6สัก7ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเรื่องบริหารจัดการผมให้9เลยนะ คือจะออกเท่าไหร่จะเข้าเท่าไหร่มายังไงไปยังไงรู้หมดเพราะนั้น บริหารจัดการเก่ง ภาพรวมให้สัก7แล้วกันครับสำหรับเรื่องของการเงินนะ ให้สัก7เหมาะกับการที่จะเอาไว้เป็นเลขที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการการเงินที่ดี นะครับแต่ทางเข้าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็กลางๆนะโอเคนี่คือการเงินส่วนเรื่องความรักแน่นอนคนประเภทนี้บุคลิกแบบนี้ด้วยตรงไปตรงมา อาจจะดูหาคู่ยากแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้คู่นะยาวยันแก่ยันตายจากกัน แต่สไตล์แบบเขามันอินดี้ไงทั้งอินดี้ทั้งตึงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ใช่ก็ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เอาไม่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว ตั้งใจทำงานใช้ชีวิตอย่างนั้นเป็นในรูปแบบที่ตัวเองชอบอะไรพวกนี้อย่างนั้นก็ว่ากันไป ความรักอะไรไม่อาจจะไม่เด่นในเรื่องของถ้าใครมองหาเรื่องแรงดึงดูดอะไรพวกนี้ อาจจะไม่ใช่คำตอบแต่ถ้าใคร ใช้แล้วรู้สึกว่า ไม่ได้สนใจเรื่องนี้สนใจเรื่องว่าคนที่จะเข้ามาต้องดีเท่านั้นต้องเข้ากับชีวิตเราได้ตึ้ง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 แต่คือถ้าข้อแม้คุณเยอะ กลุ่มนี้ใช่คุณเลย ก็ไม่แปลก นะครับถ้าเจอคนที่ใช่แล้วสมมุติว่าคุณมี ภรรยามีสามีมีอะไรแล้วแล้วคุณใช้เลขนี้อยู่นะ แล้วคุณก็คิดว่าเอ้ยชีวิตแบบนี้ฉันชอบแล้วเลขนี้ไม่มีปัญหาคุณเลย <laughs> นั่นคือมันตรงแนวคุณแล้วคุณไม่ได้คิดเรื่องอื่นแล้วอ่ะนึกออกไหม วันนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไอ้ความรักมันต้องแตกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคุณเป็นคนที่แบบว่า2917เรื่องความรักคุณเป็นคนที่แบบว่า ยังไงก็อย่างนั้นนะ <laughs> นึกออกยังมันก็ยาวไปเลยช่างมัน อะไรจะเกิดก็เกิดถ้ามันอยู่กันไม่ได้ก็ สักวันก็ต้องเลิกจากกันอะไรคุณก็แต่แบบ อ่ะโอเคจบก็คือจบเป็นคนผมมองเป็นคนชัดเจนแล้วมันดู ถ้ามองแบบไม่ได้แบบต้องมาแบบดูแล้วใจใส่นู่นนี่นั่นอะไรมากถ้าคุณมองว่าภาพคุณเป็นแบบนั้นนะ ก็จัดไปนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เพราะคุณบุคลิกคุณไม่ใช่ดึงดูดอย่างนั้นอยู่แล้วคุณลักษณะแบบตรงไปตรงมาชัดเจน วางแผนระยะยาวอย่างเดียวนะครับแต่งแล้วคือจบอะไรประมาณนั้นนะอยู่ด้วยกันแล้วคือจบ นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะพรุ่งนี้มีซีรีส์ต่อนะครับสำหรับที่ขอเข้ามาทางชั้นเรียนเป็นเลขต่อจากกลุ่มนี้แหละผมเชื่อว่าไม่รู้ว่าอันไหนหน้าอันไหนหลังนะก็ลองพิจารณากันดูนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีอุ้ยรีบไปหน่อย <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้สมัครเรียนนะครับสมัครเข้ามาเลยครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เจอกัน สวัสดีครับ